เฮ็ดตั้งสองมื้อสามมื้อแล้วเพิ่งได้แดกมื้อเดียวครับฝนตกอยู่ หืม ต้นหอมหวานหวานครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่านาอาและท่านผู้ชม สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ครับผมอยู่กับผมช่องแบงค์ใบบาง Channel ครับผม ครับมื้อนี้ครับก็บรรยากาศเนาะครับยามหกโมงครึ่งครับนี่ครับหลังผมเลิกงานแล้ว ผมก็เฮ็ดไส้กรอกเนาะครับเนาะตั้งแต่มื้อก่อนนี่ครับ นี่ครับเมนูไส้กรอกไปเบิ่งตอนเฮ็ดกันเลยครับผม
นี่เนาะครับนี่ครับเครื่องเฮ็ดไส้กรอกครับจะมี <coughs> มันหมูครับ เนื้อหมู แล้วก็ข้าวแล้วก็กระเทียมแล้วก็เม็ดผักชีนะครับ นี่ครับมีพริกไทยแล้วก็เครื่องปรุงมีเกลือ ผงชูรสรสดีแล้วก็ซอสแล้วก็ซอสหอยนะครับ คลุกให้มันเข้ากันครับ เราไปเบิ่งตอนยัดกันแล้วนะครับ
นี่ก็เป็น นี่คือไส้เทียมนะครับ ไส้เทียมครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมปรุงแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ตัวยัดครับนี่ ใส่ใส่
มาพี่น้อง นี่ครับผมเสร็จไปแล้วหนึ่งไส้ครับ นี่ครับ ยาวมาก
กรอกที่ผมมัดไว้แล้วนะครับนี่ครับก็จะมาตัด
นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ อาหารทำมันมีแดดครับต้องตากมันจะเหลืองจักหน่อยนะครับก็เป็นไส้กรอกที่ตากแห้งแล้วเด้อครับเนี่ย เดี๋ยวจะไปย่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับไปกินให้พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ซั่วแดดสิมี เฮ็ดตั้งสองมื้อสามมื้อแล้วเพิ่งได้แดกมื้อเดียวครับฝนตกทุกมื้อ
ครับ นี่ครับก็เป็นไส้กรอกเมนูผมเฮ็ดเนาะครับเนาะผักก็จะมีนี่ครับสลัดแตงกวา กระเทียมขิงพริก ต้นหอมยักษ์ครับผม กับบรรยากาศก็โอ้ฝนตกเนาะครับเนาะว่าจะมาถ่ายพ่อแม่พี่พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วก็ ฝนตกซุมื้อซุมื้อ มื้อนี้ครับก็มีกางร่มนะครับมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง กับหม้องนั่งเล่นนะครับ กับเมนูไส้กรอกนี่ครับผมนี่โอ้ นี่ครับก็ที่เห็นไปเนาะครับนี่ เฮ็ดเองแซ่บเองครับผม ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปของผมถ้าคนใหม่ที่เข้ามาหรือคนเก่าที่ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปเก่าๆของผมผมจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างเทิงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมนำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม เอานะครับผมก็บ่เว้าหลายแล้วมื้อนี้ก็จะ สวยเลยนะครับเนาะ นี่ครับไส้กรอกครับผม สุดยอด นะผมขอเซตเอ่อ น้ำมันออกจักหน่อยนะครับเนาะ อืม ใส่แบบทั้งชิ้นเลยนะครับขออนุญาตใส่ทั้งชิ้นเลย อืม ฝนเริ่มมาแห้งแล้ว ต้นหอมหวานหวานครับ โอ้โห <coughs> เผ็ดด้วยครับเห็นไหมสิเนี่ยเผ็ดเนี่ย โอ้แซ่บครับแซ่บแน่ครับผม อืม ใบมะใบงาเนี่ยโอ้ขอโทษอภัยครับ ใบงานี่เขาสำหรับกินกับ หมูย่างของเกาหลีและประเทศคนเกาหลีเขานิยมมากินนะครับ แต่ผมว่ามันแซ่บครับมากินกับเอียงก็แซ่บครับผม หืนๆจักหน่อย อืม โอ้พริกหน่วยบางหันนี่เผ็ดเดี๋ยวลองหน่วยนี่มั้ง อืม โอ้ โอ้เผ็ดครับผม นี่ครับเครื่องปรุงก็ หลายอย่างครับตามสูตรที่ผมเฮ็ดนะก็จะมี เกลือพริกไทยกระเทียม ซอสปรุงรสรสดี ผงชูรส ทุกอย่างครับที่ว่าปรุงอ่ะ ใส่เก็บเบิดนะครับแต่ว่าแซ่บสุดเนี่ย แบ่งให้ผู้ใดซิมเพิ่นกับว่าแซ่บกันอยู่นะครับ อืม อืมขิง มันมีขิงดองครับใส่แบบสดๆเลย ไม่ต้องปอก หืม ใส่คำตาเหลือกเลยครับ คำยังไง หืม แซ่บครับแซ่บนะครับผม ของเมื่อกี้ก็มานั่งเล่นครับมานั่งเฝ้า เมื่อกี้มันกินเขาแล้วครับก็ต้องห่วงมันนะครับเนาะให้อาหารมันแล้ว เลยว่าผมว่าแบ่งให้มันเหลือมันกินเขามาแล้วครับกินหัวหันแล้ว อืม หืมเงินเลยครับว่าหัน ฝนก็ตกทุกมื้อครับเดี๋ยวนี้เกาหลีใต้ ตกทุกมื้อเอาโลด เป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ มักอยู่ครับฝนตกแต่ว่าลางเทื่อก็ชื้นเกินไปตกอันนี้มันตกเบิดมื้อเบิดค่ำโพดบ่มักนะครับ เห็นบ่เนี่ยตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับเนี่ย เห็นบ่เปียกหมดแล้ว อืม กระเทียม ใส่ทั้งชิ้นนะครับสุดยอด อืมแซ่บคักแซ่บแน่ครับผม เอานะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็มากินซ้ำนี้ครับฝนมันตกมาแห้งอีหลีครับถ่ายทำต่อบ่ได้แล้วกล้องผมก็เปียกแล้วฝนตกมาแห้ง ผมก็อยากกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิดบ่แม่นว่าอิ่มนะครับแต่ว่าฝนมันมาแห้งอีหลีเห็นบ่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ข้างหลังมาแห้งแล้ว ขอบคุณทุกคนครับที่รับคลิปผมจนจบ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม